สวัสดีค่ะ ชาววันจันทร์มาเช็คดวงการงานการเงินกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ ดูการงานก่อนนะคะ การงานเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้น The Magician ค่ะ ชาววันจันทร์บอกเลยว่าท่านเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะ มีปฏิภาณไหวพริบดีนะคะ ยากที่คนอื่นจะรู้ทันค่ะ งานทุกอย่างสำเร็จนะคะ สำเร็จด้วยความเก่งความรู้ความฉลาดฉลาดแบบ หาหาคนจับยากนะคะ ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นคืออะไรนะคะ ทำแบบไหนถึงสำเร็จ ทำอย่างไรถึงไปได้เร็วขนาดนี้นะคะ ความเก่งความฉลาดมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองก็มีนะคะ สำหรับหน้าที่การงาน และถ้าเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็เจริญรุ่งเรือง เพราะว่าท่านรู้จักหาเทคนิคใหม่ๆ หาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเอง ท่านจะทำอะไร ท่านจะศึกษาหาความรู้ให้ถ่องแท้ก่อน แล้วท่านถึงลงมือทำ เมื่อทำแล้วก็ยังหาความรู้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ใบต่อมาค่ะ เป็น Wheel of Fortune Wheel of Fortune ท่านใดที่ทำธุรกิจพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดิน ช่วงนี้จะขายออกขายดีได้กำไรงามนะคะ เป็นสินทรัพย์นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้นะคะ สำหรับการงาน ต่อไปค่ะ ทางด้านการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินขึ้น Devil นะคะ การเงินท่านหาเงินเก่งนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังการใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย อย่าทำอะไรตามอกตามใจ บางครั้งบางท่านอาจจะใช้เงินไปกับทางด้านความรักนะคะ รักแบบปิดๆบางๆซ่อนเร้นรักแบบไม่ถูกต้อง แต่ท่านก็ยอมทุ่มเต็มที่ แบบนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ สิ่งที่ตัวเองต้องการ ต้องการอะไรซื้อหมดนะคะ ไม่ได้คำนึงว่าเงินจะหมดหรือจะเหลือเผื่ออนาคตไหมไพ่ใบนี้นะคะ ใบต่อไปค่ะ สิบถ้วยค่ะ การเงินของท่านนะคะ สิบถ้วย ถ้าหากว่าช่วงนี้ท่านอยากได้บ้าน ได้ที่ดินนะคะ สักแปลง บ้านสักหลัง ท่านจะได้นะคะ เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ การเงินท่านมีนะคะ สำหรับชาววันจันทร์ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะจับไพ่สามก๊กว่า ไพ่สามก๊กอยากจะแนะนำอะไร หรือเตือนอะไรนะคะ ไพ่สามก๊กขึ้นมายาค่ะมารยาคือสิ่งที่หลอกลวงนะคะ สิ่งไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็จะเตือนท่านนะคะว่าถ้าท่านจะทำอะไรให้มีความจริงใจนะคะ การฉลาดแกมโกงอย่างการเรียน บางครั้งบางท่านเรียนไม่เท่าไหร่ แต่รู้จักเอาตัวรอดแพรวๆพลิกแพลงเก่งอย่างนี้นะคะ ก็ให้พยายามอยู่กับความถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ได้ไม่ตลอดไปนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้จริงการงานก็อย่าฉลาดแกมโกง อย่าใช้เล่ห์เหลี่ยม เราจะไม่เป็นที่นับถือของคนอื่น ความรักก็ให้ความจริงใจต่อกัน การเงินก็ให้ประหยัดนะคะ ใช้ในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วชีวิตของท่านจะพบแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับชาววันจันทร์ไพ่ยิปซีและไพ่สามก๊กจะแนะนำประมาณนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ